สวัสดีค่ะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้นะคะไดก็จะพามาชมรถที่เพิ่งเปิดตัวนะคะ นั่นก็คือ New Honda Civic Minor Change ค่ะ รุ่นที่ไดจะพามาชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกรด Turbo EL Plus ค่ะ เกรด Turbo EL Plus จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 139,000 บาทค่ะ สีดำเพิ่มเงิน 8,000 บาท สีขาวแพลตินัมมุกเพิ่มเงิน 12,000 บาทค่ะ และสีที่ไดจะพามาชมในวันนี้นะคะ ก็คือสีดำคริสตัลมุกค่ะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์วค่ะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 178 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 240 นิวตันเมตรนะคะ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Direct Injection และ Turbo Charger ค่ะ ซึ่งจะให้สมรรถนะที่แรงเร้าใจนะคะ และให้อัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมค่ะ ให้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 17.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ความจุของถังน้ำมันจะอยู่ที่ 47 ลิตรค่ะ และรองรับพลังงานทางเลือกสูงสุดคือ E85 ค่ะ และทุกรุ่นทุกเกรดนะคะ จะมีเทคโนโลยีอัจฉริยะความปลอดภัยจาก Honda นั่นก็คือ Honda Sensing ค่ะ ซึ่งจะมีมาให้ถึง 6 ระบบเลยนะคะ ทั้งนี้ทุกเกรดนะคะ จะมี Honda Connect ค่ะ ก็คือเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อรถยนต์ และทำงานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนค่ะ ถ้า Honda Connect ที่อยู่ใน Civic จะเป็น Gen 4 นะคะ และในเกรดเทอร์โบจะมีโหมดการขับขี่อยู่ 2 รูปแบบค่ะ นั่นก็คือ Econ Mode และ Normal Mode ค่ะ ค่ะถัดมานะคะ ลักษณะหน้าตากุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในวันรับรถคุณลูกค้าจะได้รับไปด้วยกันทั้งหมด 2 ดอกค่ะ ปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มล็อกรถนะคะ ปุ่มตรงกลางจะเป็นปุ่มปลดล็อกรถค่ะ ทางด้านล่างซ้ายตรงนี้ก็คือปุ่มโฮค่ะ หรือระบบสตาร์ทเครื่องยนต์และระบบปรับอากาศผ่านรีโมทค่ะ ทางด้านล่างขวาตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายผ่านรีโมทกันนะคะโดยเดี๋ยวจะสาธิตให้ชมค่ะ เมื่อเราล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบ1ครั้งนะคะ เมื่อเราปลดล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบ2ครั้งค่ะ ล็อกรถค่ะ ปลดล็อกค่ะ ค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานปุ่มโฮนะคะ หรือระบบสตาร์ทเครื่องยนต์และระบบปรับอากาศผ่านรีโมทนะคะ อย่างแรกเลยคุณลูกค้าจะต้องล็อกรถก่อน 2 ครั้งนะคะ หรือถ้ารถมันล็อกอยู่แล้วก็ทำการกดล็อกเพิ่มอีก 1 ครั้งค่ะ 1 2 พอมีเสียงติ๊ดกดปุ่มโฮค้างไว้นะคะ ประมาณ 3-5 วินาทีไฟสีส้มกระพริบปล่อยมือได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์สตาร์ทเรียบร้อยค่ะ ข้อดีของระบบนี้นะคะ ก็คือเวลาที่คุณลูกค้าเนี่ยไปเที่ยวไปวัดไปคาเฟ่หรือต้องไปสถานที่ที่จำเป็นที่จะต้องจอดรถตากแดดนะคะ ก่อนขึ้นรถมาก็สามารถเอื้อมมือมากด warm แอร์ได้ค่ะ เวลาขึ้นรถไปก็จะได้ไม่ร้อนนะคะ ระบบนี้จะทำงานเพียงแค่ 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะดับไปเองค่ะ และระบบนี้จะทำงาน อาจจะมีระบบการทำงานอยู่ 3 ครั้งนะคะ พอครั้งที่ 4 คุณลูกค้าจะไม่สามารถสตาร์ทจากรีโมทได้ค่ะ ให้คุณลูกค้ามาทำการรีเซ็ตโดยการไปสตาร์ทที่ ตัวรถนะคะ ทีนี้ถ้าคุณลูกค้าต้องการจะดับรถเราก็กดปุ่มโฮเห็นไหมเอ่ย กดปุ่มโฮค้างไว้นะคะ 3-5 วินาทีไฟสีส้มกระพริบปล่อยมือได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ดับสนิทเรียบร้อยค่ะ ค่ะถัดมานะคะไดก็จะมาสาธิตวิธีการเปิดฝากระโปรงท้ายผ่านรีโมทกัน กดค้างค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ฝากระโปรงก็เปิดท้ายเรียบร้อยค่ะ ค่ะถัดมานะคะไดก็จะพามาชมภายนอกกันนะคะว่า Civic Turbo EL Plus เนี่ยสเปคของเขามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ตัวไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ไฟ daylight จะอยู่ตรงทางด้านบนแบบนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็น แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบสปอร์ตค่ะ นี่ ถัดมานะคะ ตัวล้อก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ เป็นขอบ 17 ค่ะ ส่วนยางก็จะเป็นยาง ของโยโกฮาม่าค่ะ ในเกรด Turbo EL Plus นะคะ กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ ปรับและพับไฟฟ้านะคะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้ง 4 บานเลยค่ะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Civic นะคะ เขาก็จะมีเส้นสายโครเมียมตกแต่งขอบ ประตูแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหรา ครีบฉลามจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED ค่ะ เมื่อเราเปิดฝากระโปรงทางด้านหลังมาแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวฝากระโปรงเนี่ยทาง Honda ได้ทำการติดตั้งโช้คอัพนะคะ เวลาเปิดเนี่ยเขาก็จะ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ พอเปิดมาแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าห้องบรรทุกสัมภาระท้ายกว้างนะคะ สามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นพรมปูพื้น เมื่อเราเปิดขึ้นมา ก็จะมีชุดแม่แรง แล้วก็ล้ออะไหล่ ล้ออะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะคะ และทั้งนี้นะคะยังสามารถพับเบาะด้านหลังนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าดึง นี่ แล้วเราก็ไปจับเบาะลง ขอปลดล็อกก่อน พอเราดึงมาแล้วเราก็ จับเบาะ ลงมา นี่ค่ะ เขาก็จะ พับเพิ่มพื้นที่ใส่ของได้อีกค่ะ ฝั่งทางด้านนั้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะดึงขึ้น เรียบร้อยค่ะ ง่ายนิดเดียว ค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวก็จะพามาชมตรงห้องผู้โดยสารตอนหลังกันค่ะ นี่ Civic นะคะ ภายในห้องโดยสารเขาจะกว้างมากๆเลยนะคะ เวลานั่งก็นั่งสบายแล้วก็ไม่เบียดกันด้วยค่ะ อันนี้ก็สามารถดึงลงได้นะคะ ก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำ2ตำแหน่งนะคะ แล้วก็หลังพนักเท้าแขนก็จะมีแอร์ตอนหลังค่ะ นี่ แล้วก็จะมีช่อง USB 2ตำแหน่งนะคะ จะเป็นแบบ Type C ค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ประตูรถยนต์ทางด้านหลังของรถยนต์ Honda ทุกรุ่นนะคะ จะมีเป็นปุ่มนี้นะคะ อันนี้ก็คือเมื่อคุณลูกค้า ดันลงมาแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในรถได้นะคะ จะต้องเปิดจากภายนอกเท่านั้นค่ะ ก็คือเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งค่ะกันเด็กเปิดประตูเล่นนั่นเองค่ะ ค่ะถัดมานะคะไดก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้ากันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ขอแค่คุณลูกค้ามีกุญแจติดตัวนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋าสะพายกระเป๋ากางเกงได้หมดเลย ขอแค่มีติดตัวนะคะทีนี้ ถ้าคุณลูกค้า จะขึ้นรถนะคะ ก็ให้ทำการเอื้อมมือไปตรงที่มือจับประตูได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ติ๊ดติ๊ดแล้วกระจกข้างก็จะค่อยๆกางออกค่ะ อันนี้ก็คือรถปลดล็อกเรียบร้อย สามารถเข้ารถได้เลย ทีนี้ถ้าคุณลูกค้าจะล็อกรถ สมมุติว่าลงจากรถนะคะ แล้วคุณลูกค้าจะล็อกให้ลูบไปตรงปุ่มสีดำ3ขีดตรงนี้ปุ่ม3ขีดตรงนี้นะคะ ติ๊ดหนึ่งครั้งแล้วก็สังเกตที่กระจกข้างจะค่อยๆ พับแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นสามารถเช็คที่ประตูหลังได้ค่ะ ถ้าประตูหลังเปิดไม่ออกนั่นหมายความว่ารถล็อกสนิทเรียบร้อยค่ะ ถัดมานะคะไดก็จะพามาชมฝั่งทางด้านคนขับกันนะคะ อย่างแรกเลยขอพามาชมทางด้านนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือมาตรวัดลมยางค่ะล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบสปอร์ตนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าจะไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าก็คือจะมีแค่ฝั่งทางด้านคนขับนะคะ เอนหน้า เอนหลัง เลื่อนหน้า เลื่อนหลังค่ะ แล้วก็ถ้าจะยกให้เบาะมันสูงขึ้นก็ดันขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเบาะสูงไปจะอยากให้เบาะมันต่ำลงเราก็กดลงมาแบบนี้ได้ค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวก็จะพามาชมตรงฝั่งประตูทางด้านคนขับนะคะ ปุ่มนี้ก็คือจะเป็นปุ่มพับกระจกนะคะ ตัว L คือเป็นการปรับกระจกทางด้านซ้าย ตัว R คือปรับกระจกทางด้านขวานะคะ ปุ่มนี้ก็คือปุ่มปรับทิศทางมุมมองกระจกค่ะคุณลูกค้าสามารถปรับทิศทางมุมมองกระจกตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ ปลดล็อก ล็อกรถนะคะ หรือ มาล็อกปลดล็อกตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงประตู ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะคะ เมื่อคุณลูกค้ากดไปแล้วจะมีไฟสีส้มๆเหลืองๆขึ้นมา นั่นหมายความว่ากระจกคู่หลังจะไม่สามารถเปิดได้นะคะ ยกเว้นคู่หน้าที่เป็นออโต้ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงปุ่มนี้นะคะก็คือโหมด VSA ค่ะ VSA ก็จะเป็นระบบที่ช่วยควบคุมการทรงตัวของรถไม่ให้หลุดโค้งนะคะ อีกทั้งก็ยังเป็นโหมดกันลื่นอีกด้วยค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ คุณลูกค้าจะกดปิดได้ก็ต่อเมื่อรถติดหล่มโคลนหล่มทรายค่ะ และพอคุณลูกค้ากดปิดนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ และระบบนี้จะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งเมื่อคุณลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ ถัดมาปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มปรับความสว่างหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ ค่ะถัดมานะคะไดก็จะพามาชมภายในรถกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยเย็บแบบหุ้มหนังเย็บด้วยได้สีเทา แบบนี้นะคะออกเทาๆดำๆค่ะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะก็คือปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยค่ะแล้วก็ยังสามารถเข้าดูเมนูต่างๆบนหน้าปัดเรือนไมล์ได้อีกด้วยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นแตรรถค่ะ ถัดมานะคะทางด้านขวามือนะคะก็คือปุ่มควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำนะคะหรือ Adaptive Cruise Control ค่ะหรือลูกค้าบางท่านก็อาจจะเรียกว่าเป็นปุ่มล็อกความเร็วนะคะ ถ้าจะใช้งานระบบนี้นะคะไดขอแนะนำว่าให้ใช้งานบนถนนที่ไม่ค่อยมีรถจะดีกว่านะคะแล้วก็เวลาจะใช้งานระบบนี้แนะนำให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะระบบนี้จะทำงานความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะถ้าคุณลูกค้าจะใช้งานให้กดปุ่มนี้เพื่อเป็นการเปิดระบบนะคะหลังจากนั้นเมื่อได้ความเร็วที่ต้องการแล้วให้กดเซตค่ะพอคุณลูกค้ากดเซตแล้วนะคะให้ปล่อยคันเร่ง ให้แบบว่าปล่อยคันเร่งได้เลยนะคะประคองแค่เบรกกับพวงมาลัยก็พอค่ะถ้าคุณลูกค้าต้องการจะปรับระยะห่างตามรถคันหน้าให้มากดปุ่มนี้นะคะและถ้าต้องการจะประคองให้รถอยู่ในเลนให้กดปุ่มนี้นะคะความเร็วเพิ่ม 10 ลด 10 นะคะถ้าคุณลูกค้าจะยกเลิกนะคะให้กด cancel เหยียบเบรกหรือกดปิดระบบได้ค่ะ ค่ะถัดมานะคะก้านทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะก็จะเป็นก้านที่เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนนะคะแล้วก็สามารถตั้งความเร็วได้อีกด้วยค่ะก้านทางด้านขวามือนะคะก็จะเป็นก้านที่เปิดปิดไฟหน้ารถและไฟเลี้ยวนะคะทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถไฟ daylight จะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดก้านจะอยู่ตรงอันนี้ตำแหน่ง auto นะคะไฟหรี่นี่ ไฟหรี่ เปิดไฟหน้าหรือถ้าจะเปิดไฟสูงก็ดันก้านออกไปแบบนี้นะคะ ค่ะถัดมานะคะตัวหน้าปัดเรือนไมล์ไดขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าคันนี้เป็นรถโชว์และมีลูกค้าอยู่บนโชว์รูมนะคะกลัวเสียงและควันรถจะไปรบกวนลูกค้าท่านอื่นนะคะตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะคะจะเป็นแบบแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ขนาด 7 นิ้วนะคะทางด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นรอบเครื่องนะคะและทางนี้นะคะยังมีโหมดการขับยังแบบเข้าดูเมนูต่างๆได้อีกด้วยนะคะมาเลื่อนดูตรงนี้ได้นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นจอแสดงผลค่ะหรือช่อง iMID เล็กนะคะก็จะแสดงความเร็วของรถนะคะเลขเข็มไมล์อุณหภูมิตำแหน่งเกียร์รวมไปถึงน้ำมันในถังข้างล่างจะเป็นปริมาณน้ำมันในถังนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วค่ะทีนี้พอได้สตาร์ทรถมาปุ๊บคุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมไฟมันถึงขึ้นโชว์เยอะแยะขนาดนี้คือรถคันนี้เป็นรถโชว์เราจะต้องทำการถอดสายขั้วแบตออกนะคะเพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ค่ะทีนี้ถ้าเรานำรถลงนะคะทางช่างเนี่ยเขาก็จะจัดการให้เรียบร้อยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดับรถค่ะ ตรงคอนโซลทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบสีดำ gloss black ค่ะ ซึ่งให้ความเป็นสปอร์ตและหรูหรามากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ เห็นไหมเอ่ยหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็นแบบ Advanced Touch ขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายค่ะ และทั้งนี้นะคะยังมีแอปบริการของ Google ที่ติดตั้งมาในตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Assistant Google Map นะคะ และอีกหลากหลายแอปพลิเคชันบน Google Play ค่ะ ถัดมาตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็น แผงควบคุมแอร์นะคะนี่ก็จะเป็นช่อง power outlet หรือช่องจ่ายไฟ 12 วัตต์ค่ะ แล้วก็ทางช่อง USB ทางด้านหน้านะคะ ก็จะมี 2 ตำแหน่งค่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบ Type C นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ต่างๆนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ อันนี้ก็จะเป็น Econ Mode เมื่อคุณลูกค้ากดไปแล้วนะคะ ก็จะมีรูปใบไม้ขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ auto brake hold ค่ะ หรือระบบช่วยหน่วงเบรกนะคะ จะช่วยหน่วงเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะ พนักเท้าแขนสามารถเปิดได้ค่ะ นี่ก็จะมีช่องเก็บของนะคะ แล้วก็จะมีถาด แบบมินิมอลเล็กๆ สามารถปรับได้ค่ะ ว่าจะให้อยู่ด้านหน้า หรือด้านหลัง นี่เลือกตามความสะดวกได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ รถคันนี้ก็เป็นรถที่ ยังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเลยนะคะ เป็นแบบเดิมๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ LED เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ เป็น LED ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีกล่องเก็บแว่นตา นี่ค่ะ ปิดก่อน กระจกมองหลังนะคะ จะไม่ใช่แบบ ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ก็คือสมมุติว่าเวลาที่ รถข้างหลังเขาเปิดไฟสูงแล้วมันแยงตาเรา แล้วก็ดันตรงนี้ลงไปได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็ตัดแสงได้นะคะ ค่ะไดต้องขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลตกหล่นและจะต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดโปรโมชั่นและช่องทางการติดต่อไดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ